เดี๋ยวใส่สายไฟให้
ขั้นตอนการทำไส้นะครับ
ยิงไฟตะกล้องนี่
กามเป็นมัดมัดเกี่ยวกันกับคุ้มอยู่ป่ะ
คุณหนุ่มกล้ามโต
เออ แม่ไม้เห็นอีกยิ้มโป้ยเออ
เดี๋ยวปั้นเลย พูดคือเนาะ
บ่ไหวเลยป่ะ บ่ไหวหาเพี้ยนเทียนมาคนนะเขาเอารัดไว้นะ
ตัวเฮ็ดแบบบ้านดินแดงเนี่ยสิได้แต่เมียไม่ลูกติดแต่เบิ่งเด้อพวกใดเฮ็ดโค้มลูกอ่อน
เออแต่ว่าตะกี้นะ
เออบ้านดินแดงเฮ็ดโค้มลูกอ่อนเด้อ
ผมละไก่ดอก
เออโค้มมาใกล้ใกล้โค้มตัวดิใกล้เออ
เอาหนามาแน่
มันคือคิดยาก
เออคิดยาก
บ้านเรียนมาเฮ็ดโคมอ่อนเลย
ไม่ลูกอ่อนธรรมดานี่ไม่ลูกอ่อนเว้าเว้าภาษาคนละภาษาเนี่ยเห็นกัน
เอาละเดี๋ยวมาไปจุดลูกที่หลังดังไส้
ได้จับจับรวดไปนะ
ขั้นตอนการมัดไส้นะครับ
บ่มีหนาผมเด้เอาได้แล้วนะ
โอ้ยจะกระทายขีดเล่ของเราเลย
เอาเป็นคอนเทนต์
เอายัง
คอนเทนต์เนาะ
มันมันนี่มันกลางดิ
ครับผมก็
เขากลางว่ามันนี่มันกลาง
จับก็ไปตะขึ้นให้
ว่าตัด
แต่เท่าละ
เปล่าละ อย่าตัดสินอย่าตัดสิน
เอาคนอื่นเขาปล่อยทุกปล่อยโศกนี่เผาทุกเผาโศกแล้ว
เออ
อันนี้ก็
ติดติดผมบ่เนี่ยกล้อง
เบิ่งสมมันไปยัง
ตัวต้องแก้เสียถ้าตัวอยากดัง
เตี้ยเสียงก็สุดดัง
หนาผมบ่ชัด
ไปนะ มา
ก็ว่าเซ็กซุ้มเพมาปล่อยกู
ไอ้ตดละ
มัดใส่ครับ
อูดสามชั่วโมงเลยนะคนจะเต็มควนนะ
มาไม่แข่งบ่
เอ้ยยกยกยกโค้มยกโค้มตัวเอานี่ลงไหม กงก็ต้องยกฝุ่นไหมค้นโค้มฝุ่นไม่ยกไหม ของมันเองมันหนักแล้วมันตึงเอง
อุตสาหในบท ต่ำมาถึงถืดเลย
ใส่ไปรถใส่ไปรถน้ำมันไหลหรอรถพี่ไก่
พอบอกน้ำมันท่านคุณจะไปซื้อมาอีกอัน อันสองร้อยลิตร
เตรียมจุดลูกอ่อนนะพวกนี้
โอ้ยน้ำมันออกมาจากดูไบนี่เนี่ย หรือจะต้อง
ซื้อขึ้นไปเลยซื้อขึ้นไป
นั่นละจังสิละเออท่านี่ละ
ลง
มองหันมันบิด
ลงทุ่งจับใส่เขาหน่อย
ตายตอนคอนโค้งขึ้นเลยล่ะ
ปากน้อยๆกันไปเลย
เดี๋ยวแจ็คไม่ใช่แจ็ค
เป็นว่าสิอยู่ชั่วโมงนึง
เอาน้ำมันหยด การน้ำมันใส่หยดหน่อย
อยู่อยู่นี่เขาอยู่
เขาอยู่เขาอยู่
ผมจะตายไปละ
นุ่ม
เจ้าก็ยับออกมาที่
เออตัวมาอยู่ทางพี่
ก็ไปตรงควนนู
มันเขาอยู่เด้มันมันดื่มอยู่เด้เนี่ย
เอาน้ำมันวีกะ
เออ
ไปก่อนเข้าไปก่อนเข้าไปกล่องกัน
เดี๋ยวชีพหายแล้ว
กล่องกูตากล้องไม่ต้องมาอยู่ตากล้องไปพุ่นเออเอา
โอ้ควันครับควันครับมึงผู้ใดสุดฟ้า
มามาเขาซองเองตัวไปจับเออมันจะมันสิได้ตัวเด้อโอเคเออเจม เออดื่มแล้วเออคือมันเนี่ย
กูตามโค้มว่ะ
แม่มันจับในหัวบิดด้วยนี่
เราซองเขาไม่ใส่เนี่ย
ไอ้เกม
มันบิดบ่บิดเจ้าอ่ะ บ่บิดนะเออมันทางไปนิด
น้ำมันหยด
ลุกแล้วลุกแล้ว นี่ครับดูความยิ่งใหญ่ครับ โอ้คนจับห้าสิบคนครับ
ยี่ห้อกันเด้อ ยี่ห้อเด้อไหนยี่ห้อไหนจ่อ
นี่ครับ ปักแทรกสูงกับหมูไก่เป็นเตี้ยเลย
ไปจริงว่ะเฮ้ยแม่งสุดว่ะเฮ้ยไอ้ผมเขาปากว่าไม่มีอารมณ์บ่แข็งเลยว่าไปแล้ว
เฮ้ยอยู่อยู่หัวมันขึ้นนะ
ย้อนแล้ว
ย้อนอีกแล้วเออขึ้นนะขึ้นนะ
เบิ่งไฟเบิ่งไฟเบิ่งไฟยกโค้งขึ้นดิ
ตั้งแล้วตั้งแล้ว ถ้ามันตั้งกับจูดใส่รถ
ตั้งแล้วเริ่มตั้งละ จะมาลงบอกไปได้ใหม่ไฟของ
ระดับได้แล้ว
ไม่แค่จุดใส่เลยไอ้จุด เออเดี๋ยวไม่ให้จุดดูนะไอ้ไอ้เกมไม่แค่ครับ
ผมไม่ถือควันดิ กลัวถือควันเจ็บ
แต่ว่าเขาก็
โอ้ว่าคือตึงแล้ว
เนาะว่าจริงเลยดิ
ตรง
น้ำมันใส่
บอกแล้วว่ามันยาวมันยาวแล้วบ่เสียนะนะ มีหยาบ่หนุ่มโอ้โหดูความยิ่งใหญ่ครับ เอาไว้ไว้ไว้ คืออีตู่ทีวะ
ครับ นี่คือความยิ่งใหญ่ของสาวอีสานบ้านเราครับผม คมหกโลครับพี่น้อง
เออรั้วเบิง
ไทยกลับจากอิสราเอล
ลองเบิ่งครับมันจะขึ้นบ่ขึ้นเบิ่ง
แซกซุ้มแพ้มาเองครับ
จุดเลยจุดเลยจุดใส่รถ
จุดแล้ว
ปวดขี่แล้ว
จุดใส่เลยหนุ่มจุดน่ะ
โอ้
โอ้
เฮ้ยลูกใช้ลูกใช้
มันอันนี้ดิ
ลูก
ไป
เอาลูกเอาลูกไว้ยาวๆเลยไว้ยาวๆเลย
ไม่ว่ะ
โห
จับจับจับตรงๆนะ
เฮ้ย
อย่า
อย่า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 
ยกยกขึ้นยกขึ้นซื้อแล้วก็จุดแหม่ยกขึ้นแหม่
อุ้ยตังเลย
เอาไฟแช็กจุดไฟแช็กจุด
ไม่จริงแล้ว
มันไม่ติดดอก
เออตัวกระถอยไปจากคุณแม่
ไฟนี่มันทัง
ยับหนีแม่
ไฟควันเนี่ยมันทัง
เออเอาเออได้ละ
เอาไฟเนาะ
มันถิดลมก่อนอยู่
เออนั่นละ
เออละ
เออปอยปอยปอย
เออ
จุดจุดลูกเลย
ไปดิ
จุดทางใต้น้ำเนี่ยจุดทางใต้น้ำเนี่ย
ป่ะเนี่ย
บ่แม่นผีแม่ผีแม่ไฟทางใต้แม่
โว้
เฮ้ยพี่พี่พี่ติดเล่นเลย
โอ้โห
จับจับจับจุดลูกไปจุดลูกไป
ครับ
จุดลูกจุดลูกจุดลูกว่าจุดลูกใส่กันเด้อ
จุดลูกเลยจุดลูกไปครับ
ไปจุดลูกเลยนาย
จุดลูกเลยจุดลูกเลย
ยัง
ได้ตาม
เอาเอาจุดแล้ว
จุดเลยจุดเลย
ฮะ
ขึ้นแล้วขึ้นแล้วบ่
เอาไปเบิด
มันจุดนี่นะไม่นี่หรอก
โอ้
เอาออกเอาออกยับออกพุ่นกูฮ้อน
สองกันไหม
พี่ลืมแทงกล่องนะ เฮ้ยจับดีจับดีลูกลูกลูก
เออจะอย่าลืมแผ่นกล่องนะดีแล้วที่บอก
ผู้ใดก็มาฝากจุดเร็วแต่ครบยังบ่ดื่มอยู่
เดี๋ยวไปสู่ ยังมา
อุ้ย
เอามันที่ขึ้นไปล่ะ
ตั้งแล้ว
แล้ว
บักต้นมันตื่นเต้น เอาเอาผู้ผู้ผู้หยุดผู้แม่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  นุ่มนุ่มจุดแม่ผู้แม่ผู้ผู้ผู้
อันนี้พ่ออันนี้พ่อ บุญไปจุดของเฮา
บ่มี
ขึ้นไปมัน
ฟังฟังฟัง ฟังนี่
อันมาหันที่เนี่ย
โอ้ยานใหม่ก่อนเนี่ยมันขึ้นไปมันดื่มไปน่ะ
ครับ
จับกันจับกัน
เมื่อไหร่
เราไม่จุดลูกเฮ็ดเนี่ย ลูกสิเบิดเหรอ
ดูครับ ดูความยิ่งใหญ่ครับ ถ้าอยากให้มันดื่มงุ้มไว้งุ้มไว้งุ้มแม่มันสีใส่เบิดแล้วเนี่ยน่ะ
ผมจะได้ลูกกับไม่แม่แต่แล้ว
เอากระตัดออกแม่เห็นไหม
โอ้บ่ไป
เฮ้ยล้มล้มล้ม
เอ้ยเอ้ยระวังบังซุปเว้ยไอ้ระวังบังซุปใส่นะเนี่ย
อยากถ่าย
อยากน้ำบังชุบอีก
ไปเอาอีกไหม เอาลูกอ่ะ พออยู่เนี่ย บ่ด่าผ่านเลย
เปียกเบิดเลย
อันอมน้ำมันทางไหนมันก็มีแต่ดูดน้ำมันออกเลย
อย่าเพิ่งหนากัน
เอาเงินออกแค่หน้าเขาอ่ะ
ดับเขา
ก็จะไปบ่ไกลหรอกที่
มันสิใหม่
เอาให้มันขึ้นได้ยังได้กัน
เอาดิเอายังเอา
กูเรากับพลาดใช่เลย
บ่เออเอาจับจับจับดีก่อนอย่าให้มันใหม่วะ อูดไหมเอา
จับไป
เอาง่าไม่โผ
น้ำมันกูบนเบิดสามร้อย
เอาเงินออกเอาเงินออก เอาเงินออกรถเขายันใหม่เงินน้ำอยู่นี่
เอาอูดไหมเปลี่ยน
อูดไปแล้วก็ใส่ผ้าขึ้นให้มันขึ้นเลย
ตกใส่ซังมาตัวใกล้พอบุญจับกงเลย
ดูไงว่ามัน
เดี๋ยวไปแจ็คนี่
มันไม่ใช่ง่ายๆครับ จะปล่อยยานอวกาศทั้งทีมันไม่ใช่ง่าย
ไม่รู้จะยกขึ้น
แล้วว่ากัดแต่งเนี่ย อ๋อ
ไฟเด้
มันมีลมข้างในดิ
เตรียมพลาดเลยไหม
จะมาเลย พอไหม
พอไหม
เดี๋ยวเดี๋ยว
เอา
เอ้ย
เอา
จะไหน
เอาเอาเอา
โอ้ยดึงคักเลยว่ะ
เตรียมพลาดเด้ยเตรียมจุดลูกอ่อนลูกอ่อนลูกอ่อน
มันรวดโจ้
มีอยู่
มันนั่นไปแล้วพี่
มันจุดได้อยู่น่ะ
จุดอะไรไปหมดแล้ว
มันแห้งหมดแล้ว
ตัดตัดออกมันหนักเด้ถ้ามันถ้าว่าจุดตัดออก
เอาเลยไหม
จุดได้อยู่จุดได้อยู่
เอาเลยเอาเลย
ออก
พี่เป็นน้ำผาเลย
มันหนักย้อนอยู่เด้
บ่ต้องเอาไว้ละ
เฮ้ยเฮ้ยครั้งนี้เนี่ย
เตรียมเตรียมไว้ละบ่ได้หรอก
ไป ไอ้ เอาละ
บักนี่บักนี่ห่วงลูก เอาเอาเอา
มันสวยงาม
เออมันสวยงามเอา
เฮ้ยระวังนะมันใหม่มาทางนี้เนี่ย ยกตรงๆเออเชียงๆเนี่ย
อ่ามันนี่ตึงแล้วปะเนี่ย เอา
มันจะไปเยอะนี่
พลาด
เฮ็ดเอาเอาเฮ็ดเอาเอา
เฮ้ยจุดอ่อนจุดอ่อน
จวนตัดทีแล้วพี่
เฮ้ยเดี๋ยวให้มัน
เออตัดรถตัดรถ
ไอ้เกมตัดแล้วเกมกันทีแล้ว
แล้ว
ไปดีๆเด้อพี่
ทุกคนครับเอาดีเด้อ
วัดเลยเด้อพี่
ใส่พลาดเด้อนี่
ไปไป
มันบ่บุบดอกมันบ่บุบดอก
มันมาพูดร้อนเป็นโซล่า
บ่คือบักในพลาดไว้ บักในพลาดก็จวด
ไม่มือคอไง
โอ้ยตัวเอาอยู่นี่ตัวนี้
แน่
เอาอยู่เลย
ถามประเทศด้วยนี่
เฮ้ย
จะหาคนกลับไทยด้วย
เรื่องที่ตัดไปที่ตัด
คำประเทศ
ที่บ่ดีนะ
มัน
หาคนกลับไทย
ถ้าพลาดเดี๋ยวนี้ใหม่ที่เอามาเฮ้ยเฮ้ยปล่อยเลยถ้าจะขึ้นปล่อยเลยถ้ามันขึ้นอ่ะ
ข้ามไปอิสราเอลเลยนี่ มันยังนี่
มันจะขึ้นไป
มันจะขึ้นไป
ดึงลงที่ไหน
มันดึงอะไรน่ะมันดึงอะไร
ถ้านั่นก็ปล่อยเลย
ปล่อยเลยปล่อยเลยปล่อยเลยหนุ่ม
ลองไปมั้ง
เก็บเก็บพลาดอีกพลาดอีก
มันแข็งไหมเอาตรงๆไหม
ปล่อยปล่อยมันสิไปปล่อย
ปล่อยเลยปล่อยเลย
ปล่อย
ไปเลยไปเลย
เออขึ้นแล้วขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
ลูกอ่อนลูกอ่อนลูกอ่อน กูว่าก็ตรงไหม
เฮ้ย
ผมเลี้ยวไหม
ริ้วๆอ่ะบอกเลย
แต่แข็งจริงเลย
เอ้า
อีกโดนอ่ะ
เออ
เพราะว่าถ้าใส่มัน
เอาเงินเด้อเอาเงินเด้อ
เออเป็นเป็นจะซื้อไฟซื้อไฟ
มันมา
โอ้คุณมีความรู้สึกยังไงครับ
โอ้อีโดนโอ้โดนอยู่เนี่ย
เห็นมันเหมือนเหมือนโดนเยอะ
ไม่เห็นอย่างเทียแล้วไม่เห็นอย่างเทียแล้ว
เว้ยเดียวเว้ยแล้วโอ้ มือ
ไอ้บางวันในไลน์ไหมจุ
เอ้า ขึ้นเฉย
อะลูกอ่อนก็มาจุด
นี่แหละ
ลูกอ่อนมันจะได้ไหนลูก
เอาพวกครับจุดพวกครับพวกพวก
เบิดแล้ว
เดี๋ยวไปตัดเส้นที่หลัง
ที่แรกถ้าห้อมพลาดที่แรกนะขึ้นเลยแหละ พอแค่แบบเลี้ยงทรงก็พอ
เออเลี้ยงสูงมาพอ
แค่เลี้ยงทรงปุ๊บเนี่ยที่เหลือที่เหลือเราใส่มันทำงานเอง
มันล้มมาตอนนั้น
ควันไฟ
บ่หลงโอ้ แต่ว่าเมื่อกี้เขาก็ปล่อยไปโดนพร้อมนะ
ล้มของเก่าอ่ะ
โยนโยนตีตังไงบอกแตก
เสียดายเนาะลูกอ่อนวันนี้อ่ะถ้ามีลูกอ่อนงามเลยเนี่ย
แมน มันบ่ขึ้นย้อนลูกอ่อนแหละเพราะตัดลูกเห็นบ่มันบ่บอกได้เด้ คนมีลูกมีภาระถูกใช่บ่
อ๋อก็เลยดีดีแล้วนะ
เออมันบ่มีลูกเลยมันต้องคิดบวก <laughs> ตัวได้ลูกคนแล้ว
ไง
ไม่บ่เอาเลยบ้างบัดนี้ เออ
แบบว่าปล่อยไปน่ะมันล้มเหรอ
บักมาจุบติขยนมา บักมามึงจุบติกูเห็นอยู่ไหมน่ะจุบติขยน นี่ขยน
บ่บ่แม่นมันลงเนี่ย
มึงจุบติแล้วมึงโยนมา
เจอมันลงบ่
เออเอาเอา มันหลงเหรอเด้อน่ะ
บ่ลงหรอก
ลงแล้ว บ่ลงไผ
มันสวนพญเอ็ดว่ามันบ่ล้มอ่ะ
นี่ละอยู่อัน เห็น
ไก่เนี่ยมึงแม่
อันเฟียงปากกานี่ละ
ดักหัวบ่
เปลี่ยวมาคืน
ไปไป